พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2556 ครับ วันที่ 20 กันยายนนี้เป็นวันเยาวชนแห่งชาตินะครับวันนี้ วันเยาวชนแห่งชาติในประเทศไทยเริ่มต้นจากการที่องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้ปี 2528 เป็นปีเยาวชนสากลและขอให้ประเทศสมาชิกร่วมเฉลิมฉลองปีเยาวชนสากล ภายใต้คำขวัญ Participation Development and Peace นะครับ ก็การมีส่วนร่วมการพัฒนาและก็สันตินะครับสันติภาพ ดังนั้น เพื่อที่จะมุ่งให้เยาวชนนะครับซึ่งหมายถึงคนหนุ่มสาวที่มีอายุระหว่าง 15 ถึง 25 ปี ได้มีความตระหนักถึงความสำคัญของตนเองนะครับที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต และช่วยสร้างเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม คณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2528 ครับกำหนดให้วันที่ 20 กันยายนของทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติโดยใช้คำขวัญร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันตินะครับ วันที่ 20 กันยายนวันเยาวชนนี่สำคัญอย่างไรนะครับการกำหนดให้วันที่ 20 กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติก็เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์สองพระองค์นะครับ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปรเมนทรมหาอนันทมหิดลครับรัชกาลที่ 8 ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัตินะครับในขณะที่ยังทรงพระเยาว์ก็จึงถือได้ว่าเป็นวันสิริมงคลที่เยาวชนควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์นะครับ เยาวชนจึงควรกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเองและประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติเช่นยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ครับ นี่ก็เป็นวันสำคัญนะครับเยาวชนเป็นอนาคตของชาติจริงๆแล้วก็เป็นอนาคตที่ชัดเจนมากนะครับเพราะว่ายังมีพลังเข้มแข็งทั้งพลังกายพลังใจพลังสติปัญญานะครับก็สามารถที่จะทำให้ประเทศพัฒนาไปได้แต่ว่า ถ้าเยาวชนนั้น สูญสิ้นสิ่งเหล่านี้นะครับติดยาเสพติดประพฤติมิชอบนี่นะครับมันเห็นชัดปัจจุบันนี้อายุ 14-15 เนี่ยบางทีก็เละเทะแล้วนะครับในความเป็นชีวิตเนี่ย ก็ควรจะต้องช่วยกันไม่ว่าจะเป็นในด้านการศึกษาครอบครัวสังคมนะครับเยาวชนจะต้องเติบโตมาเพื่อเป็นหมุดหมายสำคัญ ของชีวิต ของประเทศเลยต้องว่ากันอย่างนั้นเลยครับ ไปที่ นะครับซีเรียกับซีเรียก็ยังเป็นข่าวรายวันนะครับที่ทำให้เราต้องขบคิดกันว่าเมื่อไหร่สงครามจะยุติกันเสียทีนะครับหรือแนวคิดในลักษณะของการขัดแย้งกันเช่นนี้จะยุติลงเสียทีกับประธานาธิบดีบาชาร์ อัลอาซาดนะครับผู้นำซีเรียได้ให้สัมภาษณ์สำนักข่าว Fox News จากสหรัฐที่กรุงดามัสกัสว่าซีเรียมีแผนจะจำกัด แล้วก็กำจัดอาวุธเคมีตั้งแต่ขอเวลา1ปีนะครับแต่ว่าต้องขอเวลา1ปีไม่ได้ว่าจะ กำจัดได้ภายใน ขณะนี้นะครับและต้องใช้งบประมาณมหาศาล เมื่อมีการถามว่าตั้งใจจะมอบอาวุธเคมีให้สหรัฐหรือไม่ผู้นำซีเรียก็กล่าวว่าเรื่องนี้ต้องใช้เงินราว 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับหรือ 30,000 ล้านบาท เพราะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีขั้นตอนและเทคนิคซับซ้อนครับ ถ้าสหรัฐพร้อมจ่ายได้รับหน้าที่นี้นะครับทำไมจึงจะไม่รับไปเขาก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับและนอกจากนี้ยังยืนกรานว่ารัฐบาล ซีเรียไม่ได้เป็นฝ่ายใช้อาวุธเคมีสังหารหมู่เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมมีการวิเคราะห์ว่า ฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายค้านเป็นผู้ใช้นะครับเราว่าผู้ที่ช่วยเหลือนั่นก็คือสหรัฐนั่นแหละครับเป็นผู้ที่ส่งอาวุธเหล่านี้เข้าไปช่วยนะครับนั่นก็เป็นบทวิเคราะห์ที่จะต้องดูกันให้ลึกต่อไปครับนายอาซาสกล่าวอีกว่านะครับสหรัฐพยายามแทรกแซงการเมืองของซีเรียตลอดมานะครับต่างจากท่าทีของรัสเซีย แต่ปัญหาจะไม่เกิดถ้านายบารักโอบามาผู้นำสหรัฐฟังเสียงของประชาชนของตนเองนะครับและนานาประเทศที่ไม่เห็นด้วยกับการบุกโจมตีซีเรียอันนี้เป็นคำกล่าวของอาซาสครับ ด้านทีมตรวจสอบอาวุธเคมีของสหประชาชาตินะครับก็ได้มีนัดหารือที่นครเจนีวา ว่าจะทำลายอาวุธเคมีของซีเรียนะครับตามแผนของรัสเซียและสหรัฐอย่างไรโดยเบื้องต้นนะครับซีเรียต้องส่งรายชื่ออาวุธในวันเสาร์นี้นะครับ ขณะที่ ออกซ์แฟมสำรวจพบว่าเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในวิกฤตซีเรียนั้นยังมีไม่เพียงพอครับโดยประเทศผู้บริจาคซึ่งรวมถึงรัสเซียที่เป็นพันธมิตรกับซีเรียให้เงินน้อยนะครับถึงน้อยมากด้วยซ้ำไป วันเดียวกันครับนางแองเกลา แมร์เคิลครับนายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้กล่าวถึงกรณีถูกสภาเร่งให้ตรวจสอบสารเคมีที่ส่งออกไปยังซีเรียนะครับและอาจถูกนำไปผลิตก๊าซพิษซารินว่าสารเคมี 137 ตันที่ส่งออกระหว่างปี 2545 ถึง 2549 นะครับถูกนำไปใช้งานด้านพลเรือนตอนนี้ตำรวจ กำลังมีการตรวจสอบนะครับว่าล็อตที่ส่งไปหลังสุดเนี่ยนะครับในปี 2549 ถึง 2554 เนี่ย ถูกนำไปใช้ด้านใดนะครับเพราะช่วงดังกล่าวเยอรมนีคุมเข้มการส่งออกแล้วครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง ของสารเคมีโดยตรงนะครับ ที่ เม็กซิโกครับเม็กซิโกนั้นเจอพายุนะครับเข้ามา2ด้านเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเห็นภาพข่าวทางโทรทัศน์แล้วก็ตอนนี้ยอดตายได้พุ่งไปถึง80คนแล้วนะครับ ความคืบหน้าสถานการณ์พายุโซนร้อนมานูเอลและอิงกริดพัดถล่มเม็กซิโกนะครับว่า ถึงตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตมีไม่ต่ำกว่า 80 รายนะครับแล้วก็มีผู้เสียหายอีกนะครับผู้สูญหายไป ถึง 58 คนอันนี้ก็เป็นความเสียหายทางด้านชีวิตความสูญหายจากครอบครัวเลยนะครับหลังจากที่มีชาวบ้านถูกดินถล่มทับทั้งหมู่บ้านอันนี้ โอ้ถือว่าเป็นภัยใหญ่หลวงนะครับโดยมีบ้านเรือนเสียหายรวมกว่า 35,000 หลังครับ ชาวบ้านต้องอพยพกว่า 220,000 คนนะครับและทางการต้องส่งเครื่องบินทหารไปอพยพ นักท่องเที่ยวกว่า 10,000 คนที่เมืองตากอากาศอาคาปูโกที่เรารู้จักกันดีนะครับอาคาปูโกแล้วก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ บรรทุกเครื่องยังชีพไปให้ชาวบ้านนะครับซึ่งติดค้างในพื้นที่เพราะน้ำท่วมและไฟฟ้าถูกตัดขาดครับ ด้านศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐก็ประกาศเตือนว่าพายุโซนร้อนมานูเอลนะครับที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของเม็กซิโก ได้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นเฮอริเคนระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีกำลังลม 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะสร้างความเสียหายร้ายแรงกว่าเดิมนะครับอันนี้น่ากลัวมากแต่ว่าประเทศของ เม็กซิโกสหรัฐอเมริกานี่ก็จะเจอเฮอริเคนประจำนะครับไอ้เรื่องของภูมิอากาศไอ้เรื่องอย่างนี้ครับเรื่องของธรรมชาติเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ย ไม่เคยได้เจอเฮอริเคนแต่ก็เจอเฮอริเคนนะครับเจอพายุเหล่านี้ ในปีนี้ซึ่งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะมากนะครับ เขาก็พยายามที่จะมีการ วิเคราะห์ถึงเรื่องเหล่านี้นะครับในแง่มุมของธรรมชาติและปัจจุบันนี้ก็ได้ข้อสรุปมาประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติจริงๆนะครับมันไม่ใช่ความผิดแปลก แต่มันจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับไปให้เราได้ขบคิดกันได้หาทางป้องกันกันแล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งในโลกนี้ในเชิงธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับในอนาคตข้างหน้าต่อไปนี้ตราบใดที่เรายังใช้โลกนะครับหรือเราอยู่ในโลกนี้ด้วยความไม่ระมัดระวังหรือทำลายโลกไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของมันอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าคิดทีเดียวนะครับตอนนี้เราไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของธรรมชาติเท่าไหร่นักนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเห็นว่าธรรมชาติได้แสดงอะไรบางอย่างนะครับซึ่งเป็นถ้าบอกว่าถ้ามันมีชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนมันแสดงท่าทีอะไรสักอย่างที่ไม่พอใจต่อโลกนะครับ เราไปที่อียิปต์นะครับอียิปต์นี่มันน่าจะมีอะไรดีขึ้นแล้วพอมาถึงวันนี้แต่ว่ามันกลับหวนขึ้นมา มีแรงปะทุนะครับที่เดือดพล่านกันมาอีกแล้วครับ กองกำลังรักษาความมั่นคงของอียิปต์ก็ได้ออกกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธนะครับชานกรุงไคโรซึ่งก็มีการประทะกับคนร้ายนะครับเมื่อกลางเดือนก่อนแล้วก็มีตำรวจเสียชีวิต11นายด้วยกันครับโดยไล่เคาะประตูตามล่าผู้ต้องสงสัย140คน ที่ก่อเหตุนะครับจนเกิดการประทะครั้งล่าสุดตำรวจนั้นถูกยิงเสียชีวิต1นายครับรัฐมนตรีมหาดไทยของอียิปต์ก็แถลงว่าภายหลังประกาศเคอร์ฟิวนะครับพื้นที่ดังกล่าวช่วงกลางวันเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องสงสัยได้65คนครับการกวาดล้างดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแผนปราบปรามกลุ่มผู้สนับสนุนนาย โมฮัมเหม็ดเมอร์ซีนะครับอดีตประธานาธิบดีในช่วง2เดือนที่ผ่านมาโดยสมาชิกกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดนะครับหรือภราดรภาพมุสลิมถูกจับไปดำเนินคดีเรื่อยๆนะครับในตอนนี้ขณะที่ยังไม่มีใครทราบว่านายเมอร์ซี่ถูกทหารกักตัวไว้ที่ใดนะครับอันนี้เป็น เรื่องสำคัญของอียิปต์ครับมันก็เป็น ประเด็นที่มีปะทุขึ้นทุกๆวันนะครับแบบนี้ก็นึกว่ามันจะทุเลาลงไปแล้วแต่กลับ มีนัยยะสำคัญที่จะต้องมีการต่อสู้กันใหม่นะครับขัดแย้งกันใหม่ในลักษณะแบบนี้ ที่ญี่ปุ่นครับชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นไปตรวจเยี่ยมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะนะครับซึ่งมีวิกฤตรังสีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นที่กรุงโตเกียวนะครับได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก2020ใน2020เนี่ยนะครับ อาเบะได้โพสต์ใน Facebook ว่ากว่าจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชนและท้องทะเลนะครับจากนั้นก็มีรายงานระบุว่าอาเบะสวมชุดป้องกันรังสีเดินสำรวจถังกักเก็บน้ำปนเปื้อนรังสีนะครับและหารือกับเจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้าโดยยังคงยืนยันอย่างที่กล่าวในที่ประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกเมื่อ2สัปดาห์ก่อนว่า ญี่ปุ่นควบคุมสถานการณ์ได้แล้วครับทั้งนี้การเยือนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วของอาเบะนะครับ ต่อจากการไปตรวจเยี่ยมดูปัญหาช่วงที่เพิ่งรับตำแหน่งผู้นำใหม่ๆเมื่อเดือนธันวาคมปีก่อนนะครับถ้าเป็นบ้านเรานี่ต้องสร้างหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มาบอกว่าเอ้ย ไอ้สิ่งเหล่านี้ดีแล้วนะครับไอ้เรื่องของการต่อของอะไรครับของสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับรังสีรั่วเนี่ยคงปลอดภัยแล้วนะครับเหมือนที่เราเห็นภาพของเสม็ดเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่านะครับบ้านเรามันก็แก้ปัญหาง่ายๆแต่ว่าของเขาเนี่ยต้องพิสูจน์จนถึงที่สุดแล้วครับว่ามันเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมันเป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นชัดครับของเรานี่รถไฟตกรางทีก็ ตกมากขึ้นมากขึ้นก็ทำหนังออกมานะครับทำหนังโฆษณาออกมาก็บอกว่าชวนท่องเที่ยวเที่ยวรถไฟมีความสุขอย่างโน้นอย่างนี้ ก็แก้ปัญหากันง่ายเกินไปครับมันเป็นภาพหลอกตาหลอกใจนะครับเราก็ควรจะต้องคิดอะไรให้มากกว่านี้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาด้วยลักษณะของโฆษณาชวนเชื่อหรือ propaganda แบบนี้มันอันตรายนะครับต่อชีวิตของเรามันไม่แน่ใจได้อย่างชัดเจน 100% นะครับ แล้วเวลาเราสัมผัสกับไอ้โฆษณาในลักษณะนี้ก็จะรู้สึกว่า มันก็ดีนะครับมันง่ายดีภาวะแบบนั้นแต่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันขึ้นอยู่กับศรัทธาของชีวิตเราเองนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเชื่อกันง่ายๆโลกนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรที่เป็นปัญหามากมายนะครับให้เราต้องคิดกัน ที่อินเดียครับตำรวจอินเดียได้นำผู้ต้องสงสัยชาย5คนขึ้นศาลนะครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหารุมโทรม ช่างภาพสาวเพื่อนร่วมชาติวัย 22 ปีเมื่อเดือนก่อนนะครับโดยถูกตั้งข้อหาคนละไม่ต่ำกว่า5กระทง ทั้งรุมข่มขืนทำลายหลักฐานและก็สมรู้ร่วมคิดทำลายผู้อื่นครับซึ่งมีผู้ต้องหา1คนต้องไปขึ้นศาลเยาวชนนะครับเพราะอายุไม่ถึง 18 ปีเหตุดังกล่าวตอกย้ำความรุนแรงต่อผู้หญิงที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในอินเดียนะครับไม่รู้เป็นยังไงในรอบปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าความรุนแรงต่อผู้หญิงในอินเดียนี่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับพอจะมีโทษประหารก็มีคนไปเรียกร้องกันบอกว่ามันโทษประหารนี่มันไม่สามารถที่จะจัดการ อะไรในการที่จะเป็น ผู้มีจิตใจอย่างนี้ได้คือมันแก้ปัญหาไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างนั้นแต่ว่าคนที่สูญเสียทั้งหมดก็จะบอกว่ามันจะมีโทษอะไรที่มันจะ เหมาะสมไปกว่าโทษประหารนะครับมันก็เลยต้องมีการถกเถียงกันในแง่ของโทษประหารเนี่ยมันมากกว่าที่จะไปถกเถียงกันว่าทำไมมันถึงเกิดจิตใจแบบนี้ที่ จะทำร้ายผู้หญิงที่จะข่มขืนผู้หญิงซึ่งมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกในขณะนี้นะครับที่เราต้องมองกันแล้วก็มองถึงภาวะพวกนี้นะครับว่ามันไม่ใช่จะมาเถียงกันในเชิงวาทกรรม แต่จริงๆมันต้องมองกันลึกลงไปนะครับในแง่ของว่าชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องสูญเสียไปเนี่ยกับการกระทำของมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้กระทำแต่มันต้องดูระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำแล้วว่า เป็นอย่างไรนะครับในมิติของความรู้สึกผมต้องบอกว่ามิติของความรู้สึกเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะครับแล้วมันก็เจ็บปวดอยู่ในทีของมันครับ มีเรื่องราวระหว่างรัสเซียกับจีนนะครับซึ่งถ้าเรามองกันโดยภาพรวมในเชิงวิเคราะห์เนี่ย ก็อาจจะมองเห็นว่ามีข้อพิพาทกันอยู่บ้างในประเด็นดินแดนทับซ้อนนะครับแต่ว่าถ้ามองกันในเวทีโลกแล้วเนี่ยสองประเทศเนี่ยมักจะจับมือยืนอยู่ฝ่ายเดียวกันนะครับเช่นศึกอิรักเกาหลีเหนือศึกอิหร่านในล่าสุดคือซีเรียเนี่ยแหละครับพวกสองประเทศนี้จับมืออยู่ฝ่ายเดียวกันนะครับนอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังมีปัญหาและแนวทางใช้อำนาจในการควบคุมชาวมุสลิมในประเทศที่คล้ายคลึงกันนะครับ รัสเซียมักใช้ไม้แข็งต่อกบฏเชเชนนะครับในเชชเนียขณะที่ เข้มต่อกลุ่มมุสลิมในมณฑลซินเจียงนะครับก็มีผู้วิเคราะห์และตั้งข้อสังเกตว่ามุสลิมในจีนเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษก็ต่อเมื่อภักดีกับพรรคคอมมิวนิสต์ครับเช่นเคยมีคนแจ้งว่าธงชาติจีนที่แขวนบนมัสยิดถูกเผานะครับทางการจีนก็รีบส่งคนลงมาตรวจสอบทันทีครับ เมื่อหาคนผิดไม่ได้ก็ปิดหมู่บ้านแล้วก็ออกคำสั่งห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้หญิงและชาวมุสลิมอุยกูร์นะครับที่เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ออกจากที่พักแล้วจับผู้ต้องสงสัย ไปจำคุกทันทีกว่า 50 คนครับ แต่ว่าในด้านรัสเซียครับวลาดิเมียร์ปูตินนะครับผู้นำทรงอิทธิพลของประเทศก็เคยกล่าวว่าอิสลามเป็นส่วนที่แยกออกจากรัสเซียไม่ได้เลยนะครับเพราะเป็นชาว ยูเรเซียด้วยกันครับทั้งระบุว่าคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์รัสเซียใกล้ชิดกับอิสลามมากที่สุดนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวของปูตินครับแต่ในทางปฏิบัติครับปูตินกลับไม่อยากให้มีการแสดงความเป็นมุสลิมในที่สาธารณะนะครับเช่นการใส่ฮิญาบในโรงเรียน กลุ่มมุสลิมจึงมองว่าปูตินเป็นคนปากว่าตาขยิบนะครับมองอย่างนั้นแม้ภายนอกรัสเซียและจีนจะดูเป็นประเทศที่เปิดกว้างให้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมครับแต่แท้จริงแล้วก็ยังมีอำนาจภายในคอยควบคุมและพยายามที่จะอยู่เหนือชาวมุสลิมในประเทศเรื่อยมานะครับ รัฐบาลซีเรียรัฐบาลรัสเซียนะครับที่ เข้าไปช่วยเหลือซีเรียเนี่ยนะครับกับรัฐบาลจีนจึงมีจุดร่วมคล้ายๆกันนะครับเขาบอกว่ามีจุดร่วมคล้ายๆกันแหละต้องมองกันให้ลึกๆจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่จีนนะครับไหนๆพูดถึงจีนมีประเด็นหนึ่งก็บอกว่าเป็นประเด็นทางเศรษฐกิจที่น่ารับฟังเอาไว้มากครับเขาบอกว่าเศรษฐกิจจีนในขณะ ที่บูมในช่วงหลายปีมานี้นะครับก็ส่งผลให้ชาวจีนนั้นมีภาพลักษณ์เป็นนักท่องเที่ยวมือเติบที่หอบเงินเป็นฟ่อนนะครับบินไปช้อปปิ้งแหลกลานในต่างประเทศคือไปช้อปปิ้งอย่างหนักครับคือพกเงินมาเยอะนะครับต้องบอกอย่างนั้นก็เป็นการตอกย้ำถึงความร่ำรวยด้วยผลสำรวจมหาเศรษฐีพันล้านของปีนี้ว่ามีทะลุ300คนเป็นครั้งแรกนะครับในจีน เพิ่มขึ้นจากเดิมแค่64คนครับโดยเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์ มีทรัพย์สินราว 660,000 ล้านล้านบาทโอ้โหอันนี้มากนะครับ 660,000 ล้านล้านบาทแต่อีกมิติหนึ่งนะครับที่คนไม่ค่อยรับรู้ก็คือคนจีนทำงานหนักนะครับและเครียดที่สุดประเทศหนึ่งในโลกอย่างเราพูดถึงประเด็นของการศึกษาที่เรียนกัน 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม เรียนมากนะครับจริงจังเอาจริงเอาจังอันนี้เอาแค่เรียนนะครับเด็กก็เลยต้องเข้าไปฆ่าครูเนี่ยนะครับพอถูก ยึดโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เป็นมิติหนึ่งแต่ด้านการทำงานก็ เป็นประเด็นที่สำคัญครับคนจีนทำงานหนักและเครียดที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนะครับสังคมออนไลน์จีนตอนนี้กำลังตื่นตัวกับเรื่องของไข่ฟูหลีนะครับไข่ฟูหลี นักธุรกิจไอทีที่ประสบความสำเร็จและเผยตัวว่าทำงานหนักจนเป็นมะเร็งครับและเพิ่งมาเห็นคุณค่าชีวิตเอาตอนป่วยนี่แหละครับอันนี้คือไข่ฟูหลีนะครับนักธุรกิจไอทีทำงานรวยนะครับประสบผลสำเร็จแต่ ทำงานหนักจนเป็นมะเร็งครับและเพิ่งมาเห็นคุณค่าชีวิตเอาตอนป่วยนี้นะครับ เรกัสบริษัทจัดหาพื้นที่เช่าสำนักงานสำรวจพบว่าคนจีน75%เครียดกว่าปีก่อนนะครับ 75% เนี่ยเครียดกว่าปีก่อน ทั้งที่ทั่วโลกมีคนเครียดขึ้นเฉลี่ย48%ทั่วโลกนะครับเฉลี่ยกันแค่48แต่จีนนี่เครียดขึ้นไปถึง75จากปีที่แล้วมาถึงปีนี้ครับ สาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมีวันหยุดน้อยครับซึ่งจีนมีเพียง5วันน้อยที่สุดในโลกครับถ้าเทียบกับประเทศไทยยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับ รองลงมาคือฮ่องกงครับมีวันหยุดแค่7วันญี่ปุ่นนี่10วันครับอินโดนีเซีย12วันนะครับและฝรั่งเศส25วันนี่เป็นสถิตินะครับฟังกันอีกทีนะครับจีนมีเพียง5วันวันหยุด น้อยที่สุดในโลกครับรองลงมาคือฮ่องกง7วันครับญี่ปุ่น10วันนะครับอินโดนีเซีย12วัน แล้วก็ฝรั่งเศส25วันครับแล้วก็มีผู้วิเคราะห์เพิ่มเติมไว้ว่าไม่เฉพาะคนจีนที่บ้างานนะครับแต่คนเอเชียมักทำงานหลายชั่วโมงเพราะมีวัฒนธรรมที่ว่านายยังไม่กลับก็กลับไม่ได้ครับจึงมีกิจวัตรทำงานจนเที่ยงคืนนะครับแม้จะรู้ดีว่าเสียสุขภาพกับการทำงานถึงขนาดนั้นสถาบันการศึกษาทางวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งจีนนะครับแห่งชาติจีนเนี่ยประเมินว่าปัจจัยจากการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกสุขลักษณะและมลพิษนะครับจะทำให้จีนมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าในปี 2563 นะครับจะมีผู้ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย 6.6 ล้านคนคือ 6,600,000 คนนะครับผลลัพธ์ของการทำงานที่ทำให้เจริญรุ่งเรืองในทางทรัพย์สินแต่เมื่อแลกมาด้วยสุขภาพที่เสื่อมโทรมนะอาจจะเป็นสิ่งที่ชาวจีนต้องกลับมาพิจารณาเสียใหม่นะครับว่ามันคุ้มค่ากันหรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุดนะครับสำหรับการใช้ชีวิตไม่ใช่ว่าจะหวังร่ำรวยอย่างเดียวนะครับอันนี้รวยขึ้นมานะครับจากเศรษฐีที่เคยมี64คนครับในสมัยก่อนเนี่ย64คนนะครับที่ ผลสำรวจมหาเศรษฐีพันล้านเนี่ยมี64คนตอนนี้ขึ้นมา300คนนะครับคนที่สูงสุดเนี่ยครับสูงสุดเนี่ย660,000 ล้านล้านบาทมีเงิน แต่ไม่มีผลอะไรนะครับเหมือนผู้ไข้ฟูหลีเนี่ยนะครับนักธุรกิจไอที ประสบความสำเร็จแต่ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเลยเห็นคุณค่าของชีวิตขึ้นมาทันทีแหละครับ มีเรื่องราวของกีฬาบ้างนะครับผมเป็นคนที่เคยผ่านดูมวยที่เป็นนัดสำคัญนะครับ หลายคนถ้าอายุประมาณผมเนี่ยจะรู้จักเคนนอร์ตันนะครับที่เคยต่อยมูฮัมหมัดอาลีหรือคาสเซียสเคลย์นี่กรามหักมาแล้วนะครับในสมัยอดีต ตอนนี้เคนนอร์ตันครับอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทชาวสหรัฐได้เสียชีวิตเมื่อ วันเสาร์เมื่อ2 วันที่ผ่านมาไม่ใช่วันเสาร์นะครับวันพุธนะครับด้วยโรคหัวใจล้มเหลวนะครับอยู่ในวัย70 ปี เคนนอร์ตันจูเนียร์ลูกชายของนอร์ตันก็กล่าวว่าพ่อของผมเสียชีวิตนะครับหลังจากต่อสู้โรคหัวใจมานาน2 ปีผมก็มั่นใจว่าเขาไปสู่สวงสวรรค์แล้วนะครับอันนั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเคนนอร์ตันนี่โด่งดังนะครับหลังจากอาลีกลับ มาชกนะครับหลังจากที่หลีกเลี่ยงสงครามเวียดนามแล้วก็ถูกหยุดชกไปก็มาชกกับโจฟราเซียนั่นเป็นคู่สำคัญคู่หนึ่งแล้วก็ ชกครั้งแรกนี่ก็แพ้นะครับกลับเข้ามาในแพ้ฟราเซียแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ทำให้อาลีเจ็บที่สุดนั่นคือเคนนอร์ตันนี่แหละครับ ถึงขนาดกรามหักนะครับและคืนนั้นอาลีเสียใจมากนะครับตามที่ประวัติมาเสียใจมากว่าตัวเองพ่ายแพ้ ใครก็ไม่รู้ในตอนนั้นเพราะนอร์ตันยังไม่ดังนะครับนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญ ด้านแพทริกเทรเนอร์นะครับอดีตผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของนอร์ตันก็เผยว่านอร์ตันเสียชีวิตเมื่อบ่ายวันพุธนะครับที่ศูนย์สุขภาพเมืองอาริโซนาครับหลังมีปัญหาสุขภาพตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาโดยมีอาการหัวใจล้มเหลวนะครับก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา เขาก็บอกว่าผมรู้สึกช็อกเมื่อทราบข่าวจากภรรยาของเขาที่โทรมาบอกผมว่านอร์ตันบอกว่านอร์ตันเสียชีวิตนะครับนอร์ตันเป็นยอดนักมวยเป็นนักสู้นะครับและจากนี้ไปพวกเราทุกคนคงคิดถึงเขาครับสำหรับเคนนอร์ตันนะครับเคยต่อยกับมูฮัมหมัดอาลียอดแชมป์โลกรุ่นยักษ์ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับ2ครั้งครั้งแรกที่แคลิฟอร์เนียที่ผมพูดถึงนะครับเมื่อปี 1973 40 ปีที่แล้วนะครับซึ่งนอร์ตันชนะนะครับทำให้เขากลายเป็นนักมวยคนที่2ในประวัติศาสตร์ที่ชนะอาลีได้ต่อจากโจฟราเซียครับส่วนครั้งที่2ปี 1976 นะครับต่อยกัน 15 ยกอาลีเอาชนะคะแนนนะครับ นอร์ตันนี่แขวนนวมเมื่อปี 1981 มีสถิติชนะ 42 ไฟเสมอ 7 นะครับแล้วก็แพ้เพียงครั้งเดียวต่ออาลีเนี่ยนะครับในการต่อยแก้มือกันเนี่ยนะครับ ก็เป็นนักมวยที่อยู่ในประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ถูกบันทึกว่าต่อยอาลีเจ็บที่สุดแล้วครับในช่วง ที่เป็นนักมวยตอนสมัยเขารุ่งเรืองขึ้นมานะครับมีเรื่องเรื่องนึงดูเป็นเรื่องที่โรแมนติกนะครับแล้วก็เคยมีคนสำรวจแล้วก็มาเขียนเป็น เรื่องสั้นเป็นนวนิยายในบ้านเราในลักษณะโรแมนติกนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติจริงๆครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับมันก็มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเขาไปพบเจอนะครับแต่สิ่งที่หาดูได้ยาก อย่างหนึ่งนะครับได้แก่ฝูงผีเสื้อที่รุมจุมพิษหรือรุมจูบเต่านะครับที่ทางตะวันตก ป่าฝนอเมซอนครับแต่สาเหตุที่มันทำเช่นนั้นนะครับยิ่งอาจทำให้รู้สึกแปลกใจหนักขึ้นไปอีกนะครับเพราะมันแย่งกันกินน้ำตาของเต่ากันครับผีเสื้อแย่งกินน้ำตาของเต่านะครับอันนี้คงได้ยินข่าวกันมาบ้างคงได้อ่านเรื่องราวใน เรื่องวรรณกรรมในเชิงโรแมนติกในหลายๆเรื่องนะครับบ้านเราก็มีคนเอามาเขียนในประเด็นนี้นะครับเบื้องหลังความกระหายในน้ำตาเต่าเหล่าผีเสื้อก็คือของเหล่าผีเสื้อก็คือในหยดน้ำตาเต่านั้นมีเกลือผสมอยู่นะครับโดยเฉพาะธาตุโซเดียมอันเป็นแร่ธาตุสำคัญที่หาได้ยากในดินแดนอเมซอนตะวันตกครับ ในตัวเต่านะครับยังอุดมด้วยเกลือก็ด้วยเหตุว่าเต่าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารครับเป็นกินเนื้อเป็นอาหารเป็นส่วนใหญ่นะครับผิดกับผีเสื้อซึ่งเป็นสัตว์ที่กินพืชครับจึงมักต้องดิ้นรนหาโซเดียมและแร่ธาตุอย่างอื่นมาเสริมนี่เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับทางวิทยาศาสตร์ซึ่งศึกษาพฤติกรรมของผีเสื้ออย่างใกล้ชิดก็เราว่าดินแดนแถวนั้นนะครับแล้งเกลือด้วยเหตุที่อยู่ห่างไกลจากมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับไม่ต่ำกว่า 1,600 กิโลเมตรนะครับอันเป็นแหล่งเกลือใหญ่ นอกจากนั้นยังมีลมที่พัดพาหอบเอาอนุภาคของแร่ต่างๆเอาไปซะด้วยนะครับนอกจากฝนที่ชะล้างแร่ธาตุทิ้งออกไปตามปกติอยู่แล้วครับแต่ปัญหาที่ผู้คนพากันสงสัยกันมากที่สุดก็คือว่าการที่ผีเสื้อรุมกินน้ำตาเต่าเต่าเป็นอันตราย หรือไม่นะครับมันเป็นอันตรายกับเต่าหรือไม่นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็กล่าวว่าก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเต่านั้นจะมีอันตรายเพียงไหนแต่คาดว่าคงไม่เป็นอะไรมากนะครับนอกเสียจากว่าการมารุมตอมกินเช่นนั้นอาจจะทำให้มันมองเห็นอะไรได้ไม่ถนัดนะครับดีไม่ดีอาจจะโดนสัตว์อื่นที่ชอบล่าเต่าเลยนะครับจับมันกินซะก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ที่โรแมนติกนะครับต้องบอกอย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติมันเป็นห่วงโซ่ของชีวิตนะครับที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นนะครับแต่บรรดานักประพันธ์ทั้งหลายนักเขียนนี่ก็มองเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องพิเศษนะครับเรื่องที่มีนัยยะอะไรบางอย่างนะครับที่จะทำให้จิตใจนั้นได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับด้วยความอิ่มเอมใจอันนี้เป็นเรื่องของฝูงผีเสื้อนะครับที่แห่กันลุมพิษ ลุมจุมพิษลุมจูบตาเต่านะครับดวงตาของเต่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญ วันนี้เวลาของพบโลกหมดลงนะครับฝนตกตลอดนะครับผมอยู่นครปฐมนี่ตกมาตั้งแต่ตอนช่วงเที่ยงคืนเนี่ยตกยังไม่หยุดเลยขณะนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ก็ออกจากบ้านก็ต้องระมัดระวังนะครับถือร่มถือเสื้อกันฝนติดตัววันนี้ก็คงจะตกไปอีกหลายวันนะครับตามพยากรณ์อากาศเนี่ยก็ต้องระวังน้ำท่วมกันด้วยนะครับประเด็นสำคัญที่สุดในขณะนี้ถ้าจะไม่สนใจเรื่องน้ำท่วมเลยแล้วก็บอกว่าน้ำคงไม่ท่วมเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าอยุธยาแถวที่เดิมนะครับแถวอ่างทองเนี่ยมันมีน้ำขึ้นกัน ค่อนข้างมากแล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังรวมทั้งสุขภาพของพวกเราทุกคนครับ เวลาหมดลงครับผมสกุลบุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการพบกันใหม่ในวันจันทร์สวัสดีครับ
พบโลก